Car GURU Thailand by เช็คราคาครับ นี่คือ New Mercedes GLA สองร้อย Night Edition ครับ มีตกแต่งเพิ่มเติมมาครับ เหมาะกับเรียกว่าเป็น Entry Luxury นะครับ คนที่เริ่มต้นที่จะมาสัมผัสกับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ตัวนี้จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้าง แน่นอนครับ สีใหม่ครับ เป็นสี MANUFAKTUR alpine grey solid ครับ ซึ่งถือว่าเป็นสีเทาที่สวยมากสำหรับเบนซ์ซึ่งนาน ๆ ทีเราจะเห็นสีแบบนี้ สีวัยรุ่นแบบนี้ใน Mercedes นะครับ และก็เจ้าตัวล้อที่เป็นล้อลายใหม่ครับ ยี่สิบ นิ้ว สีดำขอบเงา ลงตัวทีเดียว อันนี้ผมถือว่าสวยจริง ๆ นะครับ คือแบบมันวัยรุ่นมากขึ้นดุดันเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น เดี๋ยวเราจะไปลองขับดูครับว่าเจ้าสมรรถนะของขุมพลังเดิม ก็คือเจ้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรเทอร์โบเนี่ยจะขับสนุกใน body แบบนี้จะมันแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูครับ GLA สองร้อย Night Edition นะขุมพลังอ่ะเพียงพอสบายๆในการใช้งาน ไม่ว่าจะในเมืองนอกเมืองสบายหมด แต่จุดเด่นของเขาคือเจ้าตัวเครื่องตัวเล็กตัวนี้มันทำให้มีอัตราสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ใน body นี้ผมยังไม่เคยขับนะ เพิ่งได้สัมผัสครั้งนี้แล้วเป็นการขับสั้นๆ เท่านั้นเองก่อนนะครับ อาจจะต้องมายืมยาวๆที เจ้าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ที่เคยอยู่ใน body เก่าอะ body ก่อนหน้านี้โฉมโฉมโฉมที่เป็นก่อนจะเป็นคันนี้ผมลองขับมาแล้ว มันทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด โลลิตรเลยนะ ถ้าขับดีๆนะ ได้ในเรื่องของประหยัดด้วย แล้วก็ได้ในเรื่องของความแรงด้วย และช่วงล่างแน่นอนครับ Mercedes เขา firm เขาขับแล้วมั่นใจอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะครับ ช่วงล่างกับความแรงเนี่ยเอาอยู่สบายๆครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ ตอนนี้ก็ขับออกถนนใหญ่แล้วครับ เมื่อกี้ขับในซอยนะ ถนนขรุขระขรุขระบึบมาปึ๊บปั๊บมีหลุมมีบ่อหน่อย ช่วงล่างมันค่อนข้าง firm นะ ค่อนข้างจะมีความแข็งหนึบเออบางคนชอบความนุ่มนวลก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเออคันนี้มันอาจจะมีความกระด้างนิดหน่อย แต่ว่าผมว่ารถสไตล์นี้มันควรจะหนึบไว้ก่อนเพราะว่ามันยกสูง มันเป็นประมาณ SUV มันก็ต้องมีช่วงล่างที่ค่อนข้างหนึบเนี่ยประมาณนี้ ซึ่งรับได้ครับ รับได้ดีกว่าย้วยเกินไปหรือยวบเกินไปเพราะว่ามันขับแล้วมันจะกังวลในเรื่องสมรรถนะในการเกาะถนนอ่าการเก็บเสียงก็ถือว่าใช้ได้นะ มันยังไม่ถึงกับเงียบกริบมาก แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันจะประมาณนี้เพราะว่ายางกับล้อเนี่ยมันอาจจะมีความอ่าสปอร์ตมันเลยมีเสียงดอกยางวิ่งเยอะหน่อย ถนนเป็นซีเมนต์แบบนี้นะครับ ก็เลยจะค่อนข้างที่จะมีเสียงดังนิดนึง สิ่งอำนวยความสะดวกภายในเนี่ยคือ Mercedes เนี่ยต้องบอกกันว่าถ้าเป็นตระกูลเดิมที่เป็นเจ้าตัวเริ่มต้นของเจ้าตระกูล G เนี่ยเขาจะอึดอัดกว่านี้ คันนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันเริ่มโปร่งแล้ว เริ่มโล่งสบาย เริ่มรู้สึกว่ามีพื้นที่หลวมๆสำหรับคนตัวอ้วนๆใหญ่ๆแบบผมแล้วให้มันขับได้สบายๆมากขึ้น แล้วก็พวงมาลัยทรงนี้มันเป็นทรงเดียวกับในรุ่นพี่ๆของเขาเลย ก็คือทรงสปอร์ตเป็นแบบปีกสองปีกแบบนี้ แล้วก็ตัวมาตรวัดกับตัวช่องแอร์ต่างๆ ก็ดูเป็นเหมือนในรุ่นพี่ๆเขาแล้ว เรียกได้ว่าได้ ดี เอ็น เอ ได้กลิ่นของรุ่นตัวรุ่นสูงๆของมาถึงแม้ว่าอันเนี้ยมีหลายๆ คนที่จะบอกว่านี่คือ entry luxury ของ Benz นะ แต่จริงๆ แล้วความพรีเมียมคือไม่แพ้รุ่นพี่ๆ เลยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีเบาะไฟฟ้าที่มีดันหลังด้วย บันดันหลังก็ถือว่าดันได้ดีมากเลยอะคือมันเป็นการดันแบบดันจนแบบโอ้โหเราหายเมื่อยได้เลยนะครับ ขับยาวๆเนี่ยสามารถปรับสูงปรับต่ำได้ตามใจชอบเลย มี wireless charge ครบถ้วนนะครับ มีซันรูฟด้วยเนี่ยเป็นซันรูฟจริงๆนะคือเปิดได้นะเปิดได้จริงๆเลยนะฮะ ก็อันนี้เป็นการขับแค่สั้นๆเท่านั้นนะครับยังไม่รู้หรอกว่าเอออัตราสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรก็เดาๆนะครับถ้าขับในเมืองทั่วๆไปน่าจะมีเฉลี่ยประมาณ สิบสาม สิบสี่ พอจะได้อยู่ถ้าเราไม่ขับแบบซ่าๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเร่งดูสิเนี่ยจุ่มคันเร่งมิดเลย นี่ นะ สำหรับขนาดนี้ผมถือว่าเกินพอกับการใช้งานแล้วเพราะว่าเราคงไม่ได้เอาไปแข่งกับใคร แล้วก็ขับในเมืองสบายๆครับอย่างนี้อัตราเร่งดีครับรอรอบนิดเดียวตามสไตล์ของเครื่องยนต์แล้วก็มีระบบเกียร์ก็มีการเปลี่ยนรอบเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรเอ้ยเปลี่ยนเกียร์นิดหน่อยมันก็รอแป๊บเดียวแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นคือเรื่องของ handling แหละครับแล้วก็เรื่องของความที่เป็นช่วงล่าง firm ๆของ Mercedes ผมว่าอันนี้เชื่อถือได้ อันนี้ก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครรู้สึกว่าช่วงที่เร่งไปบางครั้งเนี่ยมันมันอาจจะหน่วงรอรอบหน่อยเงี้ย เนื่องจากว่าเราอยู่ในเกียร์สูงแล้วก็มี paddle shift ครับ เปลี่ยนเกียร์ให้ต่ำลงแล้วก็เร่งปื๊ดเลยไม่ต้อง kick down ก็ได้นะครับสำหรับช่วงล่างนะก็ Mercedes มีการปรับปรุงเยอะและในหลายๆ generation ช่วงยุคหลังๆเมื่อก่อนเนี่ยเราจะจำได้ว่า Mercedes จะมีความนุ่มนวลมากๆเลยถ้าไม่ใช่ line up sport เขานะไม่ใช่ line up ที่เป็น เอ เอ็ม จี อะไรเงี้ยช่วงล่างจะนุ่มถ้าเทียบกับรถยุโรปแบรนด์ที่เป็นแบบเพื่อนๆร่วมกันอะไรเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าเขานุ่มนุ่มกว่านุ่มกว่ามากๆเลยแหละแต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างคันนี้เอาคันนี้เลยแล้วกันช่วงล่างอ่ะเขามีความหนึบแน่นมี กระเทือนกระเทือนบ้างแต่ยังมีความในความกระเทือนตอน bump หรือตอน rebound เนี่ย มันยังมีความนุ่มอยู่ เอออันนี้ก็คือถือว่าเป็นเป็นจุดเด่นของช่วงล่าง Mercedes รุ่นใหม่ๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างคันนี้ที่ผมขับอยู่เนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่า อ่าบางครั้งเนี่ยมันก็แข็งแหละแต่บางครั้งเนี่ยพอเราเจออะไร bump แรงๆเราไม่จุกไงเรายังมีความแบบเออเบาตัวไม่เขย่าเกินไป เนี่ยเสียงเครื่องก็ เข้ามาในรถซึ่งผมถือว่าควรมี มันคือ feeling เครื่องยนต์สันดาปไงครับเครื่องยนต์ของความสปอร์ตความมันและคันนี้คือต่อให้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรก็จริงแต่มีเทอร์โบมันก็ได้ feeling ความดึงอ่าได้มี feeling ของการกระชากของแรงเทอร์โบเวลา boost ด้วยเพราะนั้นการได้ยินเสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันเร้าใจ คือคนที่ชอบขับรถจะชอบสิ่งนี้นะครับไอเสียงเทอร์โบหรือเสียงเครื่องที่มันวิ่งแล้วมันมีรอบลากไปเงี้ยอันเนี้ยมาเส้นเนี้ย เนี่ยมีความ bump ครับเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ ยังมีแอบแอบนุ่มนิดๆไม่ให้เราเขย่าจนตัวเราจุกอ่ะ เออทั้งที่เขาก็เป็น line up ที่ ถึงแม้ช่วงล่างจะไม่ได้เป็นปรับสปอร์ตแบบ เอ เอ็ม จี อะไรจริงๆแต่ว่าเขาทำช่วงล่างมาให้สปอร์ตกึ่งนุ่มนวลได้ด้วยอันนี้ต้องยอมรับครับว่า Mercedes ก็ทำช่วงล่างได้ค่อนข้างที่จะ overall คือคนส่วนใหญ่แล้วกันน่าจะชอบช่วงล่าง feel แบบนี้คือขอซิ่งก็ได้แต่ขอนุ่มหน่อยแล้วกันบางจังหวะก็อยากกันขับแล้วมันสบายๆอะเนาะ Mercedes ทั้งทีก็ต้องขับให้มันสบายด้วย นี่แหละครับว้าว สัมผัสเบรกดีมากครับ คือนุ่มเท้า นี่ผมแบบแตะไปครั้งเดียวเองนะ แล้วผมก็ไม่ได้เพิ่มน้ำหนักอะไรเลย เขาก็ค่อยๆดูดลงเบาๆ เออ ไม่ไม่หัวทิ่มเกินไปแล้วน้ำหนักอ่ะมันเรียวเท้าเราเท่าไหร่มันเท่านั้น คันเร่งเช่นเดียวกัน คันเร่งจะเบาหน่อยแต่ว่าคันเร่งมันก็แตะปุ๊บมันมีการตอบสนองทันทีเหมือนกัน แตะปุ๊บมาแตะปุ๊บมา แต่ไม่ได้มาถึงกระชากแบบเครื่องยนต์ใหญ่ๆนะครับ ต้องเข้าใจก่อน เขาไม่ได้ตั้งใจให้เป็นรถ High Performance ขนาดนั้น เขาตั้งใจให้รถเป็นพรีเมียมหรู แล้วก็มีความสปอร์ตเล็ก ๆ เครื่องยนต์ใช้งานทั่วไปได้ทั้งขับในเมือง ต่างจังหวัดออกนอกเมือง ขับได้แบบไม่ต้องกลัวว่าจะอายเพื่อนเลย คือเร่งได้ทันใจ Top Speed สองร้อยสิบ แต่เตือนว่าอย่าขับนะครับ ผิดกฎหมาย หลังจากเมื่อสักครู่นะเราขับมาแล้วนะ เดี๋ยวผมขอมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนิดหน่อยว่าสีนี้ครับเป็นสีที่พิเศษจริงๆ เป็นครั้งแรกที่เขามาใส่ไว้ในเจ้าตัวตระกูล จี แอล เอ คันนี้นะครับ แล้วก็ล้อ ยี่สิบ ก็เป็นครั้งแรกที่อยู่ในรถ segment นี้ของ Mercedes นั่นเอง และเรียกได้ว่าชุดแต่งทั้งหมดที่มีเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นมันดุดันขึ้นโดยเฉพาะมาดูข้างหลังกัน ดีไซน์ด้านหลังครับด้วยความที่เป็น Night Edition เขาก็จะมีชุดแต่งเพิ่มเติมมา ท่อปลายท่อเป็นสีดำแบบสวยมาก ผมเชื่อว่าสายซิ่งหลายคนหรือคนที่ชื่นชอบการแต่งรถที่แบบมาจบๆในโรงงานเนี่ย ผมว่าคันนี้จบเลย เห็นไหม มี diffuser ด้วยท่อคู่ด้วยเอาสิ แล้วเสียงเนี่ยนุ่มๆเบาๆแผ่วๆนิดๆ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับ ภายในก็มีการเพิ่มเบาะที่มีเดินด้ายสีเทา ซึ่งเป็นสีเทาเดียวกับเข็มขัดนิรภัย เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ครับ เข็มขัดนิรภัยเป็นสีนี้นะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นสีเดียวกัน เรียกว่ามันจะคือๆกันเลย นี่คือเป็น trim ที่ตกแต่งเพิ่มมาในเลเวลคันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการใส่ option ที่ค่อนข้างเยอะและ แต่เยอะขนาดนี้ราคาเท่าเดิมครับท่านผู้ชม คุณเชื่อไหมว่าคุณสามารถซื้อ จี แอล เอ สองร้อย Night Edition ได้ในราคาเท่าเดิมในรุ่นเดิมที่เคยขายมาเท่าเดิมเลย แต่คุณได้ของเยอะเพิ่มขึ้นครับ มาตรวัดนะครับก็ยังมีลูกเล่นที่หลากหลายตามสไตล์ Mercedes นะครับ ตรงนี้เลือกปรับได้ตามโหมด โหมดสปอร์ต โหมด comfort แล้วก็ยังสามารถเลือก layout จากหน้าปัดให้เป็นสไตล์สปอร์ต สไตล์คลาสสิก สไตล์ทั่วๆไปได้เลยนะครับ เหมือนกัน แล้วก็จอกลางครับก็มีการใช้งานที่หลากหลาย สามารถกดดูข้อมูลต่างๆได้หมดครบถ้วนนะครับ แอร์ปรับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็แยกซ้ายขวา ตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับใส่มือถือที่เป็น wireless charge ได้ด้วย แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำ แล้วก็ตรงนี้ยังมีปุ่ม volume ให้เราปรับได้ด้วยนะ เออ ก็เพื่อที่จะสะดวกในการใช้งาน แล้วก็เลือกโหมดขับขี่ตรงนี้ แล้วก็วางของทั่วไปครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะ ไอ้แบบเนี้ยของเบนซ์ซึ่งมีหลายๆเจ้าที่ เหมือนแบบนี้เยอะเลยเนาะปัจจุบันเนาะจริงๆเขาเป็นต้นแบบนะเขาเป็นยุคแรกๆแล้วก็เป็นช่องเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ มี ยู เอส บี Type C สองอันอยู่ในนี้ เบาะสปอร์ตจริงๆจะเห็นว่าตรงนี้มีปีกสำหรับเลื่อนน่องได้ด้วยเออซึ่งเลื่อนอันนี้น่าจะเป็นเลื่อนมือนะ อ่าเลื่อนมือปรับความยาวความสั้นของตัวรองน่องได้เหมือนกันครับคนขับก็ปรับได้แต่ปรับมือนะนอกจากนี้ก็ยังมีเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม memory นะครับแล้วก็มีดันหลังให้ทั้งคู่เลยเรียกได้ว่าโอ้แค่นี้ก็คือสวรรค์ของคนชอบเดินทางแล้วสบายๆครับ นี่ใหญ่ การเล่น texture ตรงนี้อันนี้ก็อาจจะเจอแดดอาจจะสะท้อนตานิดหน่อยวัสดุ soft touch ครับ วัสดุดีอยู่แล้วนะครับ เบาะนั่งสบายจริงมันเป็นผ้าแบบ Alcantara นะเป็นผ้าแบบหนังกลับหนังกลับอะ กระชับตัวมากครับคือเป็นความสปอร์ตจริงๆเดี๋ยวเราไปลองนั่งข้างหลังครับว่าข้างหลังมีอะไรให้เราได้ดูบ้างพื้นที่ด้านหลังนะครับก็เขาเป็นรถ compact ก็อาจจะดูไม่ได้กว้างขวางเหมือนแบบใน C ใน E ในอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ ผมถือว่าความกว้างขวางเนี่ยมันมันดีขึ้นมันใช้พื้นที่และความกว้างขวางของตัวรถทั้งหมดเนี่ยมันดีกว่าในรุ่นที่ผ่านมาพอสมควรเลยในยุคแรกๆนะปัจจุบัน body ตัวนี้เนี่ยถือว่าให้ความกว้างมาแล้วก็นั่งแบบพอดีครับ ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับสบายหลวมๆมากแต่ก็ไม่ได้ถึงกับโอ้โหอึดอัดขนาดนั้นก็ได้หลังคานี่แหละมันทำให้รู้สึกว่าโปร่งดีแล้วก็กระจกตรงนี้มันก็ไม่อึดอัดเราก็มองโปร่งโล่งสบายเบาะนั่งข้างหลังยังมีความเป็นสปอร์ตเลยนะ เออยังรู้สึกยังมีความกระชับตัวอยู่ พอสมควรนะอันนี้อันนี้ไม่มีเท้าแขน ไม่มีเท้าแขน แต่ว่าตรงนี้มีแอร์สองสองช่องแยกปรับก็เป็นทรงกลมน่ารักดีแล้วก็ที่วางอะไรไม่รู้กระจุกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น ยู เอส บี พร้อมกับที่เก็บของที่ซ่อนของสมัยก่อนคงคิดว่าน่าจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ยู เอส บี Type C สองอันอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ยังมีซุ้มอุโมงค์ของอ่าชุด ระบบถ้อยเสียแล้วก็ท่อเดินทางต่างๆของการเชื่อมหน้าหลังนั่นเองก็ยังมีอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ก็เล็กลงเยอะนะสมัยก่อนจะแบบใหญ่กว่านี้อันนี้ก็เล็กลงเยอะแล้วก็ยังถือว่ายังต้องมีอยู่ครับเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นรถเครื่องยนต์นะนะเขาก็มีถ้อยเสียเดินเดินผ่านข้างล่างข้างหลังไปนะครับก็อาจจะมีบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ได้เน้นเป็นรถสำหรับนั่งแล้วสบายโออาขนาดนั้น เป็นรถที่ใช้งานแบบเพียงพอต่อการใช้งานในในสำหรับพื้นที่นะ อืมเนี่ยแต่ผมชอบตรงนี้มากเลยเขามีแบ่งสองโซนนะ อืมโปร่งโล่งสบายสองล้านห้าเนี่ยได้อย่างนี้นะ เบาะก็พับได้เออเพิ่มเพิ่มพื้นที่เหรอพับได้นี่ครับพับปากเข้าไป อืมอ๋อตัวนี้ตัวนี้สามารถจะแยกอิสระได้ด้วย พับได้โดยที่ถ้าเกิดสมมุติเราเอาหมอนรองตรงนี้ออกอะมันก็จะแบนลงไปอีกหน่อยหนึ่งแต่นี้เรามันติดหมอนไง จริงๆแล้วมันสามารถแยกตรงนี้ได้ด้วยนะ นี่ เป็นที่เท้าแขนแบบไม่ไม่ใช่ที่เท้าแขนเอางี้ดีกว่า คือเปิดมาก็ได้สำหรับหยิบของข้างหลัง แต่เอาไว้วางอะไรก็ได้บ้างอยู่ แต่มันก็ มันแค่เปิดไว้ใช้งานสำหรับการหยิบของเฉยๆ โอ้ก็นี่ก็คือด้านหลังครับโดยรวมแล้วก็รองรับเบาะเด็กน้อยด้วย ไอโซฟิก นะครับรองรับหมดทุกอย่างท้ายไฟฟ้าครับแล้วก็พื้นที่ด้านหลังก็กว้างกว้างตามสไตล์ของบอดี้รถทรงนี้ แล้วก็มีแผ่นปิดสัมภาระด้วย ซึ่งราคาตัวนี้นะครับ สองล้านห้าแสนแปดหมื่น เท่านั้นครับ ราคาเท่าเดิมเลย นี่คุณจะได้แบบนี้เลยนะครับ